สวัสดีค่ะ พวงพลอยพาเข้าครัวมาแล้วค่ะ วันนี้พลอยจะมาทำน้ำซอสอเนกประสงค์กันเลยค่ะ เอาไว้ใช้แบบง่ายๆเลยนะคะทำผัดผักได้นะคะ ใส่แกงก็ได้ ผัดกะเพราได้ หมักหมู หมักไก่ หมักเนื้อสัตว์ได้เลยนะคะทำแบบง่ายๆสไตล์พลอยกันเลยค่ะ ใส่ตู้เย็นไว้ใช้ได้เป็นเดือนเลยค่ะ มันง่ายมากค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปลองทำกันดูนะคะ นี่ค่ะ พลอยจะใช้เป็นซอสเห็ดหอม หรือพลอยชอบเรียกเป็นน้ำมันหอยเห็ดนะคะ เขาจะรสชาติเค็มน้อยแล้วก็อร่อยนะคะ แบบนี้เลยนะคะพลอยจะใช้ 12 ช้อนโต๊ะแบบนี้นะคะ จะทำไว้ทีละครึ่งโหลนี่นะคะ เขาจะเขียนว่าซอสเห็ดหอมแบบนี้นะคะพลอยไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์นะ แต่ว่าเขาอร่อยอะค่ะ ก็เลยมาแชร์นะคะการทำอาหารกันเนาะว่ามีวิธีอะไรทำให้เร็วๆ ไม่ต้องตักไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ 3 ช้อนโต๊ะนะคะ และนะคะซีอิ๊วขาวของเราพลอยจะใช้เป็นสูตรหนึ่งแบบนี้นะคะ การหมักของเขานะคะ จะหมักเป็นน้ำแรกเลยนะคะ เขาก็จะมีรสชาติที่อร่อยเข้มข้นสูตรเค็มน้อยนะ แต่เพื่อนๆไปซื้อสูตร 2 สูตร 3 สูตรอื่นเขาจะเค็มกว่านี้เพราะเขาเติมเกลือนะ นี่ค่ะน้ำตาลทรายแดง 1 ช้อนโต๊ะนะคะ และสุดท้ายผงนัวครึ่งช้อนโต๊ะแบบนี้นะคะ และน้ำเปล่าพลอยจะใช้นะคะ 8 ช้อนโต๊ะแบบนี้นะคะ น้ำซอสอเนกประสงค์ของเราแค่นี้เลยนะคะ เดี๋ยวเวลาเราไปทำผัดกะเพราอะไรเงี้ยค่อยเติมอย่างอื่นเพิ่มเติม เราใส่น้ำลงไปก่อนเลยนะคะ แบบนี้นะคะ เพราะว่าเราต้องการให้นะคะ เครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้ละลายง่าย เราเลยต้องใส่น้ำลงไปก่อนนะคะ ต่อมาค่ะนะคะ เราจะใส่นะคะน้ำตาลลงไปก่อนเลย เพราะว่าน้ำตาลละลายยากสุดนะ เราใส่แบบนี้ลงไปเลยนะคะ เพื่อนๆอยากทำเยอะก็เพิ่มส่วนตามที่พลอยบอกได้เลยนะ ผงนัวค่ะ ครึ่งช้อนโต๊ะแบบนี้นะคะ แล้วก็นะคะซีอิ๊วขาว 3 ช้อนโต๊ะซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งนะ เดี๋ยวผิดสูตรเค็มนะคะ สูตรหนึ่งเขาจะเค็มน้อยนะคะ และสุดท้ายของเราค่ะ ซอสเห็ดหอม หรือพลอยชอบเรียกน้ำมันหอยเห็ดนะคะ 12 ช้อนโต๊ะแบบนี้ลงไปเลยค่ะ ต้องใช้ตาที่พลอยบอกด้วยนะ เพราะว่าเขาจะเค็มน้อยนะคะ แล้วปรุงอาหารได้อร่อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราอะค่ะ เททุกอย่างเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็จะคนทุกอย่างให้เข้ากัน เพื่อนๆจะนำไปเคี่ยวนะคะ ตั้งเคี่ยวไฟก่อนก็ได้ แต่พลอยอะทำแบบนี้ไว้เลย แต่ขอให้เขาละลายเข้ากันดี แล้วเราค่อยเทใส่โหล แล้วเอาไปแช่ตู้เย็นพลอยจะทำทีละแบบเนี้ยค่ะ ประมาณเท่านี้เลยครึ่งโหล ใช้ได้นานเป็นเดือนเลยค่ะ เพราะเราไม่ได้ผัดได้แกงทุกวันเนาะเราก็สลับไปต้มเลย บอกเลยว่าน้ำซอสอเนกประสงค์ของพลอยเนี่ยทำง่ายแล้วอีกอย่างเวลาเรารีบๆอ่ะนึกออกไหมเราใส่อันนี้ไปจบเลยสมมติผัดผักผัดวุ้นเส้นนะคะ ผัดพริกแกงอย่างเงี้ยนะคะ หรือไม่ก็แกงเผ็ดแกงปลานะคะ หรือจะหมักหมูหมักไก่อย่างเงี้ยก็ใช้แบบเนี้ยหมักลงไปเลยแบบง่ายๆ ที่เราแบบเวลาที่เราเร่งรีบอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ต้องเทขวดนั้นขวดนี้ตวงอยู่ มันเป็นน้ำแบบซอสอเนกประสงค์แบบเบสที่เราสามารถถ้าเราทำผัดกะเพราเราก็เติมซอสฝาเขียวลงไปนิดหน่อยซีอิ๊วดำนิดหน่อยมันก็เป็นผัดกะเพราแล้ว ซึ่งมันง่ายมากเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ ใส่ผัดวุ้นเส้นก็ได้หรือว่าใส่แบบ ผัดฉ่าอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะคะ ปลาผัดขึ้นฉ่ายอะไรเงี้ยก็ได้คือได้เยอะมากนี่นะคะ ละลายเข้ากันดีแล้ว เราก็เทใส่โหลแบบนี้เลยเห็นไหมคะเนี่ยพอจะใส่โหลแบบนี้นะคะแล้วก็เอาไปแช่เย็นนะครึ่งขวดของพลอยแบบเนี้ยใช้ได้เป็นเดือนเลยค่ะ หมดแล้วค่อยทำใหม่ไม่ได้ทำไว้เยอะขนาดนั้นเนาะเพราะเรามีเวลาอยู่เนาะนะเวลาเราใช้เราก็คนๆเขานิดนึงแล้วก็ใส่ลงไปเลยนะ เพื่อนๆง่ายไหมคะง่ายมากเลยสำหรับซอสอเนกประสงค์ของพลอยนะ ลองทำตามดูนะคะ ไม่ยากไม่ยากวันนี้นะคะพลอยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้พลอยหน่อยนะคะพลอยจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆ ให้ทุกคนได้ฟังกันนะมาแชร์สิ่งดีๆ ในการทำอาหารที่ทุกคนรักการทำอาหารหรือว่าชอบทานอาหารเหมือนพลอยนะคะสำหรับวันนี้พลอยลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ